อาบแดดเหรอ อาบแดดเหรอ ไม่ร้อนเหรอ ฮะ ร้อนเปล่า โอ้ย อาบแดด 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 คอม เข้าไป ไปเข้าบ้านไหมมันร้อนปะ ไปแล้วปะ คอม มันร้อนอ่ะ มันร้อนนะครับ เราจะนั่งซกงกอยู่เนี่ยเหรอ ฮะ นั่งทำซกงกอยู่เนี่ยเหรอ มันร้อนเปล่า หืม เข้าบ้านปะ มันร้อนปะ เร็ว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  ไปนะ เข้าบ้านนะ เข้าบ้านแล้วนะ ไปนะ คอม คอม มันร้อนนะ ไม่อยู่ด้วยนะ วันนี้อากาศดีเนาะคมเนาะ อากาศดี